เรื่องมันมีอยู่ว่าอยู่เมื่อปีที่แล้วค่ะได้ขึ้นไปกรุงเทพเนาะเพื่อไปทำธุระบางอย่างนะคะพอทำธุระเสร็จแล้วใช่ไหมอยู่ก็นึกถึงเพื่อนคนนึงก็เลยติดต่อหาเขาไปว่าเอ้ยแก วันนี้แกว่างไหมเดี๋ยวติดต่อกันไปห้างห้างหนึ่งนะเพื่อนบอกเอ้ยได้เลยแกแต่ว่าเราไม่ว่างตอนนี้อ่ะงั้นไปพรุ่งนี้ได้ไหมหลังเลิกงานอ่ะยูก็ตอบอ๋อได้สิได้ได้ได้หลังจากนั้นนะคะพอถึงวันนัดอ่ะยูก็นั่ง บี ที เอส ไปใช่ไหมคะพอนั่ง บี ที เอส ไปปุ๊บไปถึงยูก็งงเว้ยว่าเออต้องไปทางไหนต่อวะก็เลยทักไปหาพี่รปภนะคะที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะว่าขอโทษนะคะไม่ทราบว่าเอ่อห้างห้างเนี้ยค่ะไปทางไหนเหรอคะพี่ก็บอกอ๋อน้องเนี่ยน้องแค่เดินตรงไปนะเนี่ยทางเนี้ยเขาก็ชี้ไปทางทางลงบันไดอะค่ะยูก็แบบอ๋อขอบคุณค่ะพี่งั้นขอตัวก่อนนะคะพอหลังจากนั้นปุ๊บ ยูลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยูเจอ สถานีตำรวจ แล้วยูแบบเฮ้ยแย่แล้วมันถูกต้องวะเนี่ยเฮ้ยยังไงวะยูก็เลยตัดสินใจโทรหาคนที่รู้จักอะค่ะว่าเอ้ยมันมายังไงอะแบบเขาก็เลยบอกว่ายูสุฟังนะ คืออย่างงี้มันต้องเดินตรงไปอย่างเดียวยูเห็นสะพานไหมเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยูแบบอ๋อโอเค เรื่องนี้ทำให้ยูได้รู้ว่า อืมยูเนี่ยก็ บ้านนอกเหมือนกันนะคะเนี่ย